มามามาได้อีกแล้ว คือเก่าพี่น้องคือเก่า บ่เคยขี้แตกจักเทื่อพี่น้อง จักเป็นจั่งใด คำพูนๆสวดๆตาสวด คำตาสวด อืม เราต้องฟังตัว ดูกล้อง อืม มาเด้อมาเด้อ
ยาบ่ มีสอนเว้ย
ช่วง อืม แน่
แม่
คำตาสวด
มากินว่า
อืม อืม
สอนว่ามันสิเผ็ดยาสิมาสด
มันบ่สม
นั่น
เด้อมาเด้อ ให้มันบ่ขี้แตกลองเบิ่งมันก็เบิ่ง อ้วนเทิงบักขามน้อยเทิงบัก ยาก็บัก
ยา
ลกๆ
ยาต้มให้กินบ่ล่ะ
ไปบ่หั้นก็กิน
ผู้ใหญ่ขนาด
กินยาวไปเลย กินเบิดอีหลีเลย มาเล่น
ไปที่ไหนสำคัญ ไปที่ไหนกำกัน
ทำกันมันนำกัน ชดใส่กับน้ำ ชดน้ำพอ
บ่เห็นน้ำปลาหวานบ่อยู่ในขวด
เห็นอยู่ เป็นตาแซ่บ
หึ
มันบ่เป็นราคาครับ
บ่ มันก็บ่ส้มแล้วใส่น้ำตาลเว้ย
เอ้า ตำบักยมหนึ่งตำบักข้อหนึ่งต้องใส่น้ำตาล คันบ่ใส่มันบ่ได้ มันต้องใส่ตัด อย่างอื่นบ่ใส่ได้อยู่ ม่วง บักม่วงนี่บ่ใส่บ่ได้มันส้มแรง
กินแล้วบ่
หมดแล้ว ยาวไปเลย
หงายหลังเลย
ไผสิใหญ่ส่ำกัน ใหญ่
พ่อจะเทน้ำดิ
น้ำหนูบ่มี
โอ้ย